ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไว้ รักสมัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกอย่าเป็นชาติ พลังประเทศไทยก็มีชัยชโย
ผมขออนุญาต ทุกท่าน ชี้แจงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าเรา มีภารกิจ ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนจังหวัดสงขลานะครับหรือว่าที่ผู้มาสนับสนุนก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอบคุณที่มา ร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่เราจะระดมทุนให้ นักกีฬาที่เป็นตัวแทนของเรานะครับ ไปทำหน้าที่ในจังหวัดสุราษฎร์ในวันที่ 24 25 26 นะครับมีจิตใจ ส่งเสริมนักกีฬาของเราที่เป็นตัวแทนนะครับที่ได้บริจาคเงินมาส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชี้แจงนิดนึงว่าเมื่อวันซืนเนี่ยวันที่ 9 นี้เราคณะกรรมการได้ จัดสรร เงินกีฬานั้นก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วในรูปของคณะกรรมการนะครับด้วยความโปร่งใสและไประดับชาติสมมติว่าได้ <laughs> สมมติว่าได้อันนี้ขออ่านรายชื่อผู้ที่สนับสนุนสักนิดนะครับขออนุญาตครับ ประธานนิยมชูชื่นโดยวิทยาลัยชุมชน เทพานะครับสนับสนุนเงิน 5,000 บาทนะครับผมมือด้วยครับ คุณนาวากาศนทอุทัยเพ็งพูน 3,000 บาทนะครับ คุณสมบูรณ์ทองสรร500 บาทนะครับ คุณเจริญเข็งจระ500 บาท คุณ supat prikbenja 500 บาทนะครับ คุณมัดอาหลี500 บาท คุณณัฐวุฒิเจตนาวันนี้ไม่ได้มาเนื่องจากว่าแกมีภารกิจให้มา200 บาทนะครับ คุณพัชจิราทั้งเล่นทั้งเป็นนักกีฬาด้วย100 บาท นะครับก็ ตอนนี้ถ้ารวมแล้วตามที่รายชื่อตรงนี้ถ้าตกหล่นหรือว่าใครเพิ่งให้ก็ขอไปด้วย นะอ๋อนิมิต
อันนี้ไม่กนาบัน300
ฮะ อ๋อพระหลี600นะ
ไปตั้งเดียว
ครับครับอาจารย์นิมิตสนาพันธ์ตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่พิษณุโลกนะครับก็อนุเคราะห์มาช่วยสนับสนุนเพื่อนช่วยเพื่อน300 บาทนะครับขอบคุณครับ ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะตอนนี้ส่วน
พิธีในวันนี้ครับ ประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเพื่อนช่วยเพื่อนในวันนี้ คือท่านผอ.นิยมชูชื่น นำเรียนประวัติท่านไม่ไหวเพราะ ท่าน ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นบุคคลสำคัญหลายๆกิจกรรม นิดนึงท่านเป็นคณะกรรมการกีฬาประจำจังหวัดสงขลา ท่านเป็นผู้คิดดำริสนับสนุนและร่วมคิดในเรื่องของสงขลา เมืองกีฬา เสื้อที่เราใส่ที่เราช่วยกันอยู่ ก็ความคิดจากท่าน อดีตท่านเคยเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชุทิศทักษิณ ออกไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาหลายโรง สุดท้ายท่านก็มาเป็นผอ.โรงเรียน วิทยาลัยชุมชนสงขลาที่เทพา ปัจจุบันท่านเป็นประธาน สภาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยสาขาจังหวัดสงขลาซึ่งกีฬาลำดวนเกม รายงานโดยท่านด้วยความคิดของท่านสนับสนุนโดยท่าน เพื่อไม่เสียเวลาโอ้บอกนิดนึงท่านเป็นที่ปรึกษาชมรมฟุตบอล อาวุโสสงขลาอยู่ด้วยครับขอต้อนรับท่านผอ.นิยมชูชื่นครับและกราบเรียนท่าน สุรศักดิ์ได้รายงานสั้นๆนิดหนึ่ง